รีวิวใช้จริงสวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิว กัมมี่ที่มีประโยชน์นะ จริงๆแล้วมันก็คือคอลลาเจนนั่นแหละ เป็นคอลลาเจนแบบเคี้ยว แก้ปัญหาเวลาที่เราต้องกินคอลลาเจนแบบเป็นผงต้องมาชงลำบาก หรือเป็นเม็ดคล้ายๆยาอย่างเงี้ย ก็ต้องหาน้ำกินใช่ไหม อันเนี้ยเป็นเหมือนกัมมี่ เปิดให้ดูข้างในเลย นี่ครับ มันก็เหมือนพวกเยลลี่ที่เคี้ยวได้อย่างเงี้ยฮะ เนี่ยแล้วก็อันนี้เป็นกลิ่นสตรอเบอรี่ ในซองหนึ่งก็จะมี สี่สิบ สี่สิบ เม็ด ซึ่งอร่อยนะ อร่อยเลยแหละ อืม แล้วก็ทั้งซองนี้ก็จะมีคอลลาเจน สองหมื่น มิลลิกรัม เขาบอกว่าเป็นคอลลาเจนนำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับ ของ Best Best Bestural DHC Collagen จริงๆก็อร่อยเลยนะ รสชาติอะ เขาบอกว่าหนึ่งซองก็คือแบ่งกิน ยี่สิบ ครั้ง กินครั้งหนึ่งก็คือกิน สอง เม็ด อ่า กินตอนท้องว่างนะ สอง เม็ด ก็คือหยิบมากินเล่นเหมือนขนมนั่นแหละ มันก็ให้พลังงาน เยอะอยู่นะ แล้วมันก็จะมีน้ำตาลสูง อันนี้ต้องระวังด้วย เพราะว่ามันเป็น พอเป็นพวกกลิ่น กลิ่นผลไม้ กลิ่นสตรอเบอรี่อะไรพวกเนี้ย แล้วก็มีความน้ำตาลน้ำตาลเนี่ยก็ต้องระวัง อ่า แต่ว่าประเด็นคือมันกินง่ายไง มันกินง่าย คือถ้าเกิดเรากินมาสอง วันละสองเม็ดก็ไม่ได้มีปัญหา แล้วก็จะไม่มีกลิ่นคาว เหมือนบางทีเรากินคอลลาเจนบางอย่างแล้วมันจะแบบค่อนข้างจะคาวอ่ะ แล้วกินยาก แล้วทำไมผมถึงรีวิวนี้ เพราะว่าผมก็ตอนแรกก็กินเล่นนั่นแหละ เอ้ย แล้วแม่งดีเหมือนกันนะ คือพอเป็นคอลลาเจนมันอย่างที่เรารู้ว่ามันช่วยเรื่องความยืดหยุ่นของผิว ใช่ไหม เหมือนเติมอ่ะ เติมผิวให้มันเต็มตรงที่มันมีรอยเหี่ยวย่นอะไรพวกเนี้ย ซึ่งมันก็ เอ้ย มันเหมือนเห็นผลเหมือนกัน เออ เห็นผลเลยแหละ เห็นผลเลยแหละ แล้วก็แบบมันง่ายอ่ะ ง่ายต่อการใช้ มันยังช่วยเพื่อ เอ่อ เรื่องเกี่ยวกับกระดูกกระดูกอะไรด้วยนะ ข้อตรงข้อต่ออะไรเงี้ย ที่ต้องการคอลลาเจน อ่า แต่ถามว่ามันเทียบเท่ากับคอลลาเจนที่เป็นเขาเรียกว่าอะไร คอลลาเจนจริงจังอะ ที่เป็นพวกคล้ายๆแบรนด์ของพวกวิตามินจริงจังเลยอะ พวก hydrolyzed คอลลาเจนที่มัน เอ่อ ถูกทำให้เป็น ให้มันเล็กลงเพื่อให้ดูดซับได้ง่ายอะไรพวกนั้นน่ะ ผมว่าอาจจะไม่ ไม่ใช่เทียบได้ขนาดนั้น อืม โดยเบสแล้วมันก็คือเป็นคอลลาเจนที่กินง่าย แต่มันก็ ประสิทธิภาพก็ระดับหนึ่งใช่ไหม เพราะจริงๆแล้วสมมุติว่า สองเม็ดเนี่ยมันก็ ก็แค่เท่าไหร่ มันก็แค่ สองพัน ใช่ไหม เอ๊ะ หารถูกไหม สอง สองเม็ดก็แค่หนึ่งร้อยดิ เออ สองเม็ดก็แค่หนึ่งร้อย หนึ่งพัน เออ หนึ่งพัน มิลลิกรัม ซึ่ง หนึ่งพัน มิลลิกรัมเนี่ยมันก็ถามว่าเยอะไหมต่อวัน ก็ไม่ได้เยอะ ก็ถือถามว่าไม่ได้เยอะ คือถ้าเราดูข้อมูล ว่า เอ่อ ที่ทางการแพทย์เขาแนะนำ ว่ามันควรจะกินเท่าไหร่คอลลาเจนต่อวัน มันก็อยู่ที่ประมาณ ห้าพัน ถึงเจ็ดมิลลิ ห้าพัน ถึง เจ็ดพัน มิลลิกรัม ต่อวันนะ ต่อวัน ซึ่ง อันนี้พันมิลลิกรัมมันก็ถามว่าน้อยไหม น้อยนะ แต่มันก็ไม่แย่ หมายถึงว่ามันก็ดีกว่าไม่ได้มีคอลลาเจนเลย เพราะปกติเราก็จะกินพวกอาหารอะไรต่างๆอยู่แล้วด้วย ซึ่งตรงนั้นมันก็มีบางอย่าง บางอย่างมันก็จะมีคอลลาเจนด้วยถูกไหม เออ ข้อมูลเรื่องตัวเลขพวกนี้ผมเอามาจาก คลังข้อมูลยาของ เภสัชของมหิดลนะครับ อันนี้ไม่ได้พูดเอง เรื่องปริมาณการกินที่แนะนำ อืม แต่นี่ก็พูดถึงคอลลาเจนที่เป็นลักษณะ hydrolyzed คอลลาเจนที่มันถูกย่อยมาให้เล็กแล้วในการดูดซึม เพราะร่างกายปกติมัน กินคอลลาเจนเข้าไปเลยเนี่ยบางทีมันอาจจะดูดซึมได้ไม่มาก เพราะว่ามันมันใหญ่ โมเลกุลมันใหญ่พูดง่ายๆประมาณนั้น แต่ว่าอันเนี้ย มันก็โอเคมันง่าย แล้วก็เห็นผลพอสมควรสำหรับผมนะครับ เพราะว่าพอกินเล่นๆไปเนี่ย พอมาดูกระจกตรงหน้าผากปกติมันจะมี ริ้วรอยแบบเป็นเส้นสามเส้นชัดอ่ะ มันจางลงนะ มันเหมือนไม่ชัด เออ ซึ่งระหว่างนั้นผมก็คิด เอ๊ะ หรือผมใช้ครีมอะไรวะ ก็ไม่เชิง เพราะว่าครีมที่ผมใช้เป็นครีมเรื่องแบบรักษาสิวมากกว่า มันไม่ได้ครีมที่แบบอิ่มฟูอะไรอย่างนั้น มันก็ไม่เกี่ยว และช่วงที่แบบ หมดไปแล้วก็ไม่ได้ซื้อมา มันก็ เอ้ย ไอ้รอย ไอ้ริ้วรอยตรงนั้นน่ะ มันค่อยๆชัดขึ้น แสดงว่า เอ้ย ไม่ได้มโนแล้ว แล้วพอซื้อกลับมามันก็ เออ ค่อยๆจางลง ก็เลยลองซื้อ เยอะขึ้น แล้วก็กินต่อเนื่องนะครับ ก็ทั้งผมทั้งแฟนก็กินด้วยกันเลย เนี่ย แล้วก็ซื้อมาเป็นเซต เยอะเลยหลายถุงเลย มัน มันก็ประหยัดลง มีเลขอย.ด้วยนะฮะ แล้วก็ต้องระวังพวกของปลอมด้วยนะ มันก็ มันก็จะมีพวกของปลอมด้วยอ่ะ เออ ก็พยายามซื้อร้านที่น่าเชื่อถือครับ เหมือนเดิม มัน ซึ่งไอ้ตัวนี้มันไม่ได้มีแค่คอลลาเจนนะ เนี่ยมันยังมีอะไร ไบโอไทเหรอ แล้วก็วิตามินซี วิตามิน บี สิบสอง วิตามิน บี สอง ก็ช่วยเรื่องประสาทสมองใช่ไหม วิตามินซีก็อย่างที่เรารู้กันอยู่ ก็บำรุงหลายอย่าง ก็ถือว่าโอเคก็เลย เนี่ยเอามาแนะนำ สำหรับคอลลาเจนที่ กินง่าย มันมีหลายยี่ห้อพอสมควรนะครับ ถ้าคุณเข้า ร้านสะดวกซื้อหรือซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรเงี้ย ผมว่าอันนั้นน่าเชื่อถือ เออ นั้นน่าจะเป็นของแท้แน่นอน แล้วส่วนใหญ่มันจะมีจัดโปรด้วย ซึ่งไอ้หน้าตาเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกันอย่างเงี้ยหลายๆยี่ห้อ คล้ายจนบางทีก็ก็ดูยากอะว่าไหนเป็นอันไหน แต่อันนี้คือจำง่ายคือของ best Bestural ผมว่าน่าเขาน่าจะเล่นคำระหว่าง best ที่แปลว่าสุดยอดกับ natural นะ คือ Bestural แล้วก็ X D H C D H C นี่คุณก็จะเห็นอยู่แล้ว ที่เป็นแบบ ลักษณะของคอลลาเจนที่เป็นเม็ดอะไรพวกเนี้ยเยอะ ก็กินครั้งหนึ่งเนี่ยมันก็มันสองเม็ดเนี่ยเขาบอกว่าก็จะได้ คอลลาเจนพันมิลลิกรัมใช่ไหม ถ้าเราหารยี่สิบพันมิลลิกรัม ไบโอไทน์ ได้วิตามิน บี สอง วิตามินซี มันก็ได้หลายอย่าง เขาบอกว่าเทียบเท่ากับ ประมาณสตรอเบอรี่สิบลูก อืม ก็ก็เยอะนะ ก็เยอะนะ ถ้าเกิดสารอาหารได้ขนาดเนี้ย แต่ประเด็นคือมันอร่อย กินง่าย มันสะดวกอะ่ะ ไม่ต้องเสียเวลาชง ไม่ต้อง ไม่ต้องคอยดื่มน้ำตาม สมมุติคุณท้องว่างกำลังจะออกจากห้อง คุณหาเวลาที่แบบคุณสะดวก วางไว้ตรง ที่ไหนก็ได้ที่แบบเป็นกิจวัตรประจำวันแล้วคุณต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งตอนตอนตอนนั้นนะ หยิบมานะครับ เอาไม่โฟกัส มันเล็กไปเหรอ เนี่ยสองอัน แล้วเราก็เคี้ยวเลย อืม จบ แล้วก็เนี่ย แล้วก็ไปตรงอื่นได้แล้ว แต่ถ้าเกิดเป็นเม็ดอ่ะ เขาก็แนะนำนะว่า ถ้าเป็นเม็ดเหมือนเม็ดยา มันอาจจะให้คอลลาเจนมากกว่า แล้วก็ไม่มีพวกน้ำตาลอะไรพวกเนี้ย แต่แบบบางครั้งคุณต้อง ต้องกินเหมือนกินยา คุณ คุณจะขี้เกียจไง คุณจะต้องไปหยิบ หยิบมา กินหาน้ำกินอะไรเงี้ย ถ้าอยู่ข้างนอกก็ไม่สะดวกแล้ว แต่ถ้าคุณพกพาติดไป ไว้ในรถคุณก็กินได้เลย แล้วประเด็นคือมันอร่อยไง มันอร่อยทำให้อยากกิน รสชาติเหมือนพวกกัมมี่ตามแบบ ของกินเล่นทั่วไปเลย แต่มันมีคอลลาเจน อืม ราคา อืม อันนี้ เซตนี้ซื้อมาแปดซอง เป็นเซตแปดซอง แล้วเขาจะแถมมาสองซอง มันเป็นสิบใช่ไหม ตอนที่ผมซื้อประมาณ เกือบสองพันอ่ะ พันเก้าอะไรประมาณนั้น ก็ตกละซองละเท่าไหร่ สมมติสิบซอง ร้อยกว่าบาท ร้อยกว่าบาท ราคาก็ ก็ใช้ได้อยู่ <laughs> แต่ด้วยความเป็นคอลลาเจนนะแต่ถ้าเกิดคุณไปเวอร์ชันที่เป็นคอลลาเจนจริงจังกว่านี้ราคาก็จะ ไม่ได้ต่างกันก็ก็จะแพงเหมือนกันแหละ แต่อันนี้ฟังก์ชันคือเออมันกินง่ายมันอร่อยสำหรับคนที่เริ่มต้นนะผมว่า หรือคุณจะลองซื้อให้แบบ พ่อแม่ คนแก่ ผู้สูงวัยลองลองชิมดูก็ได้นะ ถ้าเกิดเขาไม่ได้มีปัญหาเรื่อง ต้องควบคุมระดับความหวงความหวานนะ มันจะมีน้ำตาลนะ อย่างที่บอกอันนี้ก็ต้องระวัง ก็กินง่ายอ่ะ ก็ลองดูฮะเพจรีวิวใช้จริงขอบคุณมากนะครับ ถ้ามีอะไรที่น่าสนใจ แล้วก็เป็นของที่ผมใช้จริงๆ กินจริงๆ อย่างเงี้ยเดี๋ยวมาแชร์กันไว้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด sub ไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ